โอ้โอ้มีตัว
อ๋อมีตัวปลาเข็งนำบ่มึงหัน
หยังเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
สองสาม
เฮ็ดอีหยังนี่คืออีหยังนี่
จะเอาปลาไปปล่อยจ้า
จะเอาปลาไปปล่อย
ใช่จ้าจะเอาปลาไปปล่อยจ้า
ปลาอะไรคะ ปลาอะไรคะ
ปลาอันนี้นวลจันทร์อันนี้ปลาตะเพียนครับ
โอ้ปลานวลจันทร์กับปลาตะเพียนโอเคปลาปลาถือไปน้องสาถือได้บ่อุ้ยอันจับจับของนี้ลูกจับของนี้มันสิหลุดมือไป
ไป ไป
เออ เออโอ้
กางเกงรถตาก
แยงรุดดัก
อืมเก่งก็คือรุดดา
อ่ะเหย่าหมดละเด้อป่านะ กว่าสิฮอดสาเหย่าหมดละ หยอกอยู่พุ่นฮอดสาแล้วฮอดสาแล้ว
ไปเซฟ
คอยเด้อคอยเด้อ คอยลงคอยลง
ข้าวหยามาเจอนี่
อ่ะเปิดเปิด เปิดเปิดให้พ่อเปิดก่อนน่ะ
เอาพอเอายางออกก่อนอย่าอ่ะถือมาถือมาน้ำกัน
เอาเอา เอา
มาพี่มาพี่
ได้ปะ
มามาพอเหยียบยาให้
ย่างไปเสพมาเบิ่งน้ำน้อง ไปเบิ่งไปเบิ่งปลาจะออกแล้วคุณ
เว้ย
โอ้ ไหนคอคอคอย
โอ้ยบาทเดียวเลย
เอา บ่เห็นเลย บ่เห็นโตปลาเลย
นั่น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 
ไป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 ใหญ่เด้อใหญ่เด้อ
เดี๋ยวกำลังไปนี่นี่เออง่ายๆเลย
สิหลอดปลานิลบ่เนาะ
แม่งไอ้เชฟชอบกิน
<laughs> อันนี้ปลาหยังนี่
ตัวมันเบื่อ
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์บ่
ตัวใหญ่บ่หำตัวนี้ ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟอ่ะเปิด
เนี่ยผม อ่ะ
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
สองสาม เย้
โอ้ย เอาให้แม่เบิ่งแน่บัดนี้แม่พันเบิ่งเอาเบิ่งก่อน
นี่ปลานวลจันทร์
อืม อ่าไป
ไปไปบาทไปลาเชฟเอาลงเอาลงน้ำไปถือ
ไปปล่อยอย่าไปซ่ามัน
เอาเชฟถือมา
โอ้ ไปเลยไปเลย ไปเลย
เอาคอยเด้อคอย
คอยเด้อสอบ
ให้มันเลียเลียลงอย่าฝ่าเทตุ่มแบบคือน้อง เอาย้ำมาใกล้ๆน้ำอีกลูก อ้าว
เห็นบ่
คอย จับก้นมัน
เอ๊ะ
แน่แน่
มันบ่ลง
คอยที่ล่ะ คอยที่ล่ะลูก
เอาให้มันลงเดี๋ยวมันลงเองเสียปล่อยซุ่มนี่ก่อน
เอาละเอาละ เดี๋ยวมันลงน้ำเองมัน
เทเลยเทเลย
เอาคอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังยืนไปนะ
เออโอ
เย่ เย่
้ โอ้โอ้มีตัว
ว้าวมีตัวปลาเข็งน้ำบ่มึงหัน
มี อหย่างปลานิล
ปลานิ่นบ่
โอ้
ปล่อยลงลูก
อ้าว
เบิดแล้วบ่
เอาให้มันลงนั่นอยู่หญ้านั่น
ยังยังอย่ากำที่ละปล่อยเลย
ไป
หมดแล้วไปบ่เทเวลามันไปมันลูก
เบิดแล้วเบิดแล้วไปไป พอแล้วพอแล้ว
ไปล้างมือไปล้างมือออกบัด